สวัสดีค่ะท่านผู้ชมพบกับนางแม ชาแนลนะคะ วันนี้นางแมนำบรรยากาศวัดที่ไต้หวันที่เป็นปางของเจ้าแม่กวนอิมแต่ละปางนำบรรยากาศมาฝากท่านผู้ชมค่ะ สำหรับคลิปนี้จะเป็นแนวทางความฝันประจำวันที่ 1 ตุลาคม 2565 นะคะ ก่อนที่เราจะไปดูความฝันทางช่องขอทบทวนวันที่ 16 กันยายนฉลากกินแบ่งรัฐบาลตัวเลข 934 703 และรางวัลเลขท้าย 75 ท่านผู้ชมท่านผู้ฟังโชคดีกันบ้างไหมคะ ทางช่องขอแสดงความยินดีกับท่านที่โชคดีแล้วก็เป็นกำลังใจให้กับท่านที่ผิดหวังนะคะ นางแม่ขอโทษท่านผู้ชมท่านผู้ฟังด้วยนะคะที่ลงคลิปโค้งสุดท้ายช้าไป ท่านผู้ชมบอกว่าไม่ทันแล้วครับนางแม่ก็ขอโทษอีกครั้งหนึ่งค่ะแล้วก็ขอแสดงความยินดีกับท่านที่พอจะทันซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาลนะคะท่านบอกว่าขอบคุณมากๆเลยค่ะที่พอจะได้037บ้าง ขอแสดงความยินดีกับท่านอีกครั้งหนึ่งนะคะ นางแม่จะพยายามปรับปรุงทุกๆคลิปให้ดีขึ้นค่ะเพื่อผลประโยชน์ของท่านผู้ชมท่านผู้ฟังนะคะ นางแม่ขอย้อนสถิตินิดนึงนะคะ ความฝันของเราสถิติที่ผ่านมาก็ถือว่าเดินดีตั้งแต่ฝันต้นงวดฝันวันพระยกกำลังสอง ไม่ว่าจะเป็นฝันเห็นแฟนเสียชีวิตแล้วก็ท่านสมาชิกแบ่งปันเลขธูป ท่านสมาชิกฝันเห็นตัวเลขที่ซื้อลอตเตอรี่75หลวงพ่อรวยก็ให้ตัวเลข715ความฝันที่มีผู้ชายกระซิบบอกนะ375แล้วก็มีท่านสมาชิกบอกว่าได้ยินเสียงคนพูดด้วยนะ30แล้วก็มีตัวเลขเด็ดๆจากความจริงที่นางแม่ก็ชอบนะคะจามจูนจามจูน ท่านผู้ชมชอบบ้างไหมคะ ตามมาด้วยโค้งสุดท้ายฝันกลางวันแม่นนักแลค่ะกล่อมลูกนอนกลางวันก็เห็นตัวเลขที่03แล้วก็สุดท้ายจะเป็นโค้งสุดท้ายที่ตัวเลขที่ถือว่าไม่ใช่ก็ใกล้เคียงสำหรับโค้งสุดท้ายที่ท่านสมาชิกบอกว่า ฝันว่ามีเสียงบอกออกแล้วนะ89037สถิติ9งวดของเราเดินดีเดี๋ยวเรามาตามดูความฝันงวดที่10กันเลยค่ะทางช่องขอขอบคุณและขออนุญาตเจ้าของความฝันด้วยนะคะ เรามาเริ่มที่ฝันแรกกันเลยค่ะ สมาชิกท่านแรกนะคะฝันว่าพาลูกสาวขี่จักรยานแล้วหลังคาวัดตัดคอลูกสาวตายก่อนวันเกิดในฝันผู้ฝันร้องไห้หนักมากเลย คุณลูกอายุ1ขวบ10เดือน สมาชิกท่านต่อมาค่ะ เมื่อคืนฝันว่าโดนรถชนพังหงายท้อง ทะเบียนรถ 3483 สมาชิกท่านต่อมาค่ะ ฝันว่ามีคนเยอะมากนั่งเก้าอี้เต็มใต้ถุนบ้านเลย บ้านเลขที่ 143 หมู่ 5 สมาชิกท่านต่อมานะคะ ท่านฝัน2ฝันค่ะ ฝันแรกบอกว่าฝันเลขคอขาดเลขอะไรคะ แล้วก็ฝันที่2ฝันเห็นตัวเลข 63 กับ 29 ค่ะ เผื่อมารวยๆนะคะ สมาชิกท่านต่อมาค่ะ ฝันต่องวดค่ะ ฝันเห็นตัวเลข 13 50 แล้วก็ฝันอีกด้วยว่าไปซื้อขนมนมสด ได้ขนมหม้อแกงหอมๆมาฝากคุณแม่ด้วย งวดที่แล้วก็ฝันเห็นตัวเลขที่ลอตเตอรี่ 537 ก็พอจะซื้อได้ลอตเตอรี่ 75 อยู่ค่ะ สมาชิกท่านต่อมานะคะ ฝันเห็นฝูงผึ้งเยอะเลยค่ะ บินเข้ามาในบ้าน บ้านเลขที่ 31/1 สมาชิกท่านต่อมานะคะ เลขฝันไม่ค่อยเข้าเลย เข้าแต่เลขข้างบ้าน แต่เลขเดาก็เข้าอยู่นะ งวดที่แล้วเดาได้ 75 กับ 93 สำหรับงวดวันที่ 1 ตุลาขอเดาว่าจะเป็นตัวเลข 52 59 15 39 ขอแถมด้วย 19 ค่ะ สมาชิกท่านต่อมานะคะ ท่านบอกว่าเลขฝันจะไปดาวค่ะ ตัวเลข 890 สมาชิกท่านต่อมานะคะ ท่านไม่บอกชัดเจนค่ะว่าท่านฝันหรือว่าเป็นตัวเลขที่ท่านชอบ แต่ท่านเน้นเด่นเขียนมาแบบนี้เลยนะคะ 739 73 78 79 ไทย 1 ตุลาคม 65 นะ สมาชิกท่านต่อมาค่ะ ท่านแบ่งปัน 3 ความฝันเลย ฝันแรกฝันได้นั่งรถ10 ล้อ แฟนเป็นคนขับ แต่ชีวิตจริงไม่เคยนั่งเลย ฝันที่ 2 ได้อุ้มเด็ก ฝันที่ 3 ท่านฝันว่าได้อยู่บนตึกสูง แล้วก็เห็นชายหาด มีน้ำทะเลสีสวย มองเห็นท้องฟ้าเห็นพระพุทธรูปลอยมา1 องค์ ท่านหยิบโทรศัพท์ขึ้นถ่ายรูปไว้นะคะ ท้ายเบอร์โทรของท่าน 0473 ท่านเกิด 28 เดือน 2 2516 สมาชิกท่านต่อมาค่ะ ท่านฝันยาว ทางช่องก็ขอเน้นตัดมาสั้นๆ เน้นเด่นไปที่ท่านบอกว่าท่านขึ้นไปที่ห้องเรียนแล้วครูก็ให้ส่งการบ้านคณิต แต่ท่านก็ไม่ได้ทำค่ะ จะลอกของเพื่อนก็ไม่กล้า แต่ก็ได้ยินเสียงแว่วๆเพื่อนๆเฉลยข้างๆตอบถูกทุกข้อออกมาเป็นตัวเลข 708 สมาชิกท่านต่อมานะคะ ฝันว่าตัวเองซื้อกางเกงยีนกับคนรู้จัก1ตัว ตัวละ 190 สมาชิกท่านต่อมาค่ะ ฝันว่าเดินอยู่บนข้างถนน เดินไปเจอกำไลข้อเท้าเด็กหนึ่งข้าง แล้วหยิบขึ้นมาดู แต่เห็นตัวหนังสือข้างกำไลข้อเท้าเขียนเป็นภาษาพม่า มีตัวเลข 6 7 กำไลข้อเท้าเป็นสแตนเลสค่ะ สมาชิกท่านต่อมานะคะ ท่านบอกว่าท่านฝันเรื่องลามก แล้วก็ทำเรื่องลามกต่อหน้าสาธารณะ แล้วมีผู้หญิงคนหนึ่งนั่งมองท่าน ผู้หญิงพูดว่าเล่นเรื่องอับอายต่อสาธารณะ แล้วอย่าลืมเล่นเลขด้วยล่ะ ท่านผู้ฝันก็เลยมองไปที่พื้นเห็นตัวเลข 903 หรือว่า 603 ท่านเกิดวันที่ 10 เดือน 2 2522 สมาชิกท่านต่อมานะคะ ฝันเมื่อช่วงเช้ามืดวันที่ 18 กันยาค่ะ ฝันว่ามีผู้หญิงบอกให้ซื้อลอตเตอรี่นะ 467 สมาชิกท่านต่อมานะคะ ท่านฝันยาว แต่ว่าเป็นฝันที่ดีมากเลยค่ะ ท่านบอกว่าฝันเมื่อวันพระค่ะ ฝันว่าขับรถไปแล้วเห็นก้อนเมฆเป็นพญานาคตัวใหญ่ แล้วก็ขับต่อไปอีกก็เจอรูปปั้นพญานาคหลายองค์ แล้วก็ยังขับรถต่อไปเจอรูปปั้นปู่ศรีสุโธด้วย ในฝันท่านรู้สึกปลื้มมากค่ะ ทะเบียนรถ 759 สมาชิกท่านต่อมานะคะ ฝันว่ามีคุณครูมาพูดให้ฟังว่าถูกลอตเตอรี่นะ 4 ตัว 4391 ถูก 100 แล้วก็ยังฝันอีกด้วย ฝันเกี่ยวกับว่าขับรถไปแล้วก็ทำสีรถใหม่ค่ะ ทะเบียนรถ 9616 สมาชิกท่านต่อมานะคะ ท่านอาจจะฝันยาวนิดนึงค่ะ ท่านฝันเห็นคุณพ่อที่เสียไปแล้ว ฝากซื้อลอตเตอรี่ แต่ว่าก็ไม่ได้ซื้อให้คุณพ่อ ท่านผู้ฝันนำลอตเตอรี่ของตัวเองที่ลงท้ายด้วย0มาให้คุณพ่อดูว่าเอาไหม คุณพ่อก็เลยเอาแล้วก็ให้จ่ายเงินมาแบงค์ร้อย5ใบ ท่านผู้ฝันบอกคุณพ่อว่าเงินเยอะไป คุณพ่อก็เลยบอกว่าถ้างั้นคุณพ่อจะซื้อลอตเตอรี่กับคุณแม่อีกด้วย คุณแม่ก็เลยจดลอตเตอรี่ให้กับคุณพ่อค่ะ ท่านผู้ฝันบอกว่าทั้งคุณพ่อคุณแม่ท่านเสียชีวิตแล้วนะคะ ตัวเลขที่คุณพ่อชอบในลอตเตอรี่ ท่านผู้ฝันเห็นเพียงแค่2ใบ 09 และ 200 สมาชิกท่านต่อมานะคะ ท่านเป็นคนท้อง ท่านบอกว่าท่านฝันเห็นเพื่อนเสียชีวิตโดนฆาตกรรม แต่คนอื่นบอกว่าเพื่อนประสบอุบัติเหตุ แต่ท่านรู้ว่าเขาโดนฆาตกรรม แล้วก็ไปขุดดูศพของเพื่อน เห็นแต่กะโหลก แล้วก็มีเนื้อหนังติดอยู่ ในฝันท่านร้องไห้หนักมาก คนท้อง 5 เดือนเกิดวันที่ 12 เดือน 12 2542 ส่วนเพื่อนท่านเกิดวันที่ 28 เดือน 3 2542 อายุเท่ากันค่ะ สมาชิกท่านต่อมานะคะ ฝันว่าได้เข้าเฝ้าเสด็จท่านร10ค่ะ ท่านสั่งให้ทำโน่นทำนี่แล้วก็เลยลงมาข้างล่าง ในฝันเหมือนได้เข้าเฝ้าวันเกิดของเสด็จท่าน เห็นประชาชนมารอเข้าแถวเยอะมากเลย แล้วก็ได้ยินเสียงท่านอมาตย์บอกกับเราว่าให้เอาดอกไม้ไปปักไว้ตรงที่จุดตัวเลข 101 ท่านผู้ฝันบอกว่าเห็นลางๆนะคะ สมาชิกท่านต่อมาค่ะ เป็นความฝันของผู้ชาย ท่านบอกว่าผมฝันว่าได้ร่วมขบวนเสด็จพระบิดาในหลวงเสด็จร9ในฝันพระบิดาของเสด็จท่านร9ขึ้นครองราชย์แล้วในฝันผมก็เห็นหน้าเสด็จท่านร9ชัดมาก ผมเกิดวันที่ 10 เดือน 12 พ.ศ. 2549 ความฝันและตัวเลขที่ทางช่องนำมาฝากท่านผู้ชมนะคะ เป็นเพียงความเชื่อส่วนบุคคล เพื่อให้ท่านผู้ชมใช้พิจารณาประกอบการตัดสินใจลงทุนซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาลค่ะ ท่านผู้ชมท่านผู้ฟังโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะคะ ทางช่องขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมรับฟังค่ะ ขอให้ทุกท่านอยู่ดีมีสุข เจริญรุ่งเรืองยิ่งยิ่งขึ้นไปนะคะ คิดหวังสิ่งใดก็ขอให้สมหวังค่ะ ทางช่องก็ขอจบคลิปนี้ไว้เพียงแค่นี้นะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปค่ะ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมรับฟังนะคะ ขอขอบคุณอีกครั้งหนึ่ง ขอขอบคุณและสวัสดีค่ะ